ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ดูจากเหตุผลแล้วข่าวที่รัชทายาทเล่าให้ฟังก็ไม่มีปัญหาอะไร สิ่งสำคัญอยู่ที่สมบัติลับนั่นคืออะไรกันแน่
อืม
ทำไมสำนักวิญญาณยุทธถึงทุ่มเทเพื่อมันนัก
อาจารย์ก็ไม่รู้
อืมอาจารย์ก็ไม่รู้
และเมื่อพวกเขานำมันกลับมาด้วยไม่ได้ก็คอตกกลับมา
คอตก
ถึงขั้นต้องเอาชีวิตของสังฆราชชดใช้
เป็นกระดูกวิญญาณเหรอ สำหรับวิญญาจารย์แล้ว
โอ้
ที่สำคัญสุดก็คือวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณ วงแหวนเป็นของเฉพาะตัว
กระดูกวิญญาณแม่เหรอ?
ไม่อาจขโมยได้ แต่กระดูกวิญญาณทำได้
ไม่ใช่ ถ้าเป็นกระดูกวิญญาณสำนักวิญญาณยุทธไม่ปล่อยแน่ ถึงพ่อเจ้าจะมีพลังแข็งแกร่งก็ไม่อาจงัดข้อกับสำนักวิญญาณยุทธคนเดียวได้
แม่นั่นแหละ
อืม เพราะ
และต้องรู้ว่า
มันก็สายไปไปแล้วไหม
ในสำนักนอกจากสังฆราชแล้ว
หายแล้ว
ยังมีราชทินานามอย่างน้อยสามท่านข้าว่าการที่สำนักวิญญาณยุทธไม่เก็บรักษาสมบัติลับชิ้นนั้นต่อไปไม่ใช่เพราะมันเสียหายหรอกแต่เพราะมันไม่มีประโยชน์เหมือนตอนแรกแล้วต่างหาก
มันถูกใช้ไปแล้วไง
ใช่ถูกใช้ไปแล้ว
ไม่มีประโยชน์ หรือเป็นสัตว์วิญญาณ
ใช่ เออ ใช่ หรือเป็นสัตว์วิญญาณ
เอ้า
อ้าว พระเอก
แต่สัตว์
หรือ
รู้
วิญญาณจะมาเกี่ยวกับพ่อของเจ้าได้ยังไง
รู้
เอาพ่อรู้เอ้ย
ว่า
ไม่ว่าสัตว์วิญญาณที่ถูกทางสำนักหมายตา
ไม่ใช่ทางซานรู้ได้ไง
อืม
จะมีระดับสูงสักแค่ไหน
เออ ลึกลักแล้ว
ความต่างของสัตว์วิญญาณกับมนุษย์ที่ไม่อาจประสานกันได้ก็จะอยู่ร่วมกับพ่อเจ้าไม่ได้
ของซานจะรู้ไหมอะ
พ่อของเจ้า
อือฮึ
ว่าเป็นแม่อะ
คงจะไม่ทำผิดต่อสำนักเพื่อสัตว์วิญญาณเพียงตัวเดียวหรอก
ที่อาจารย์วิเคราะห์ก็มีเหตุผล
อ้าว มันมีความรักไงอาจารย์
ต้องได้พบท่านอีกครั้งใช่ไหมถึงจะได้รู้ความจริง
อ๋อน้องยังเดาไม่ออก
พี่ซาน่
ใช
ข้าบอกแล้วไงว่าท่านพ่อจะต้องเห็นด้วย
โอ้ เอาคัมภีร์มาให้เลยเหรอ?
เร็วมากจดหมายมั้ง
เออ จดหมาย
เสี่ยวซานวิชาควบคุมแบ่งใจไม่ใช่วิชาลับหากมีประโยชน์เจ้าก็ฝึกด้วยกันกับหลงหลงเถอะที่เจ้าช่วยเหลือหอแก้วเจ็ดสมบัติกับแค่วิชาเล็กๆเท่านี้หรือจะเทียบได้
อ๋อ
นิ่งชวนชื่อ
เช
อืม
อยากได้อะไรก็ต้องได้นะ
โอ้ขนาดเรื่องนี้อาจารย์ใหญ่ยังไม่รู้แล้วก็ยังเดาไม่ออกเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ แต่ถังซานเริ่มเริ่มเริ่มจะไปทางที่
ไปถูกทาง
ใช่เอ้าสีดำจริงด้วย
เออ
ดำแล้วก็สี
ดำแดงดำแดง
สีตามคนแล้วแต่คน
เออ
เออ
เท่ ในของเสี่ยวอู่
ทำไมเราไม่กล้าออกมามันเซ็กซี่เหรอหรืออะไร เออ
โอ้
โดนตกไปเนี่ยที่ได้
นี่หลงหลง
อ่านิ่งลง
อ่า
<laughs>
เออ
ต่อไปก็ไม่มีใครกล้าหัวเราะเราอีกแล้ว
แต่โฆษณาด้านหลังเต็ม
ความอัปยศนั่น มันจะหายไปตั้งแต่วันนี้
ประลองรอบต่อไป ข้าแนะนำให้ยอมแพ้
ฮะ
ฮะ
ใครอ่ะเดินเข้ามา
ทำไมจะเลี่ยงเหรอ
หลายวันนี้ข้าเฝ้าสังเกตคู่ต่อสู้ของพวกเจ้า คู่ต่อสู้ในสนามต่อไป
อืม
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
สำนักวิญญาณยุทธปะ
พวกเจ้ามีทางเลือกสามข้อหนึ่งยอมแพ้การประลองสนามนี้เพื่อรักษากำลัง
ฟังงั้นน่ะ
ข้อสองใช้การต่อสู้เหมือนสนามที่แล้วแต่เกรงว่าโอกาสชนะอาจมีไม่ถึงหนึ่งในร้อย
โอ้ถึงนี้
และสามก็คือใช้การต่อสู้เต็มรูปแบบแต่ถึงแม้เอาชนะได้ พวกเจ้าอาจจะต้องเผยพลังออกมาจนหมด
เสียกำลัง
อืม
อาจารย์ครับแล้วมันคู่ต่อสู้แบบไหนกันแน่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าจากสำนักเกาะคชสาร
ขอโอ้ถึกไง
โคตร
สำนักที่มีการป้องกันแข็งแกร่งสุดนั่นเหรอ
อืม
รับป้า
ทำไมวะแข็งแกร่งทำไมป้องกันแข็งแกร่งแต่ถ้าโจมตีไม่แรงเราก็ เข้าใจไหมเธอเข้าใจฉันไหมเออ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ ป้องกันได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้น
เออ เราอาจจะเสียแรงเยอะงี้เหรอ
ประมาณนั้น
อืม
เราอาจจะต้องเผยทุกสิ่งที่เรามีให้คนเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอออุ้ยอุ้ยกล้ามเหรอ
อ๋อ อ๋อ เออ
นี่
ร่างกายกำยำมากเลยอะนี่เหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมีสองคนอ่ะ อุ้ยน่ากลัวมาก
โคตรเท่ โคตรตัวใหญ่
อุ้ยเหมือนยักษ์เลยอ่ะ
สามเมตรปะเนี่ยคิด
น่ากลัวมาก เอ้าปู่คนนั้นน่ะ
ใช่ที่อยู่สำนักวิญญาณยุทธ
มาด้วยมาด้วยกันนะ อ๋อสำนักแกเหรอ ใช่ไหมใช่สำนักแกบอ
ไม่แน่ใจ
ใช่อ่ะมันมันน่ะ
สะเทือนเลยอ่ะ
ก็คือคุณโคชสารนะเนาะถูกไหมอาจจะเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่หัวหน้าเจ้าสำนักปะ
โรงเรียนสื่อไหลเคอ วันนี้ก็จงใช้ความพ่ายแพ้ของพวกเจ้า สร้างฐานอำนาจให้กับสำนักวิญญาณยุทธข้าซะ
นิ่ง อืมสำนักวิญญาณยุทธของแก
เอาไง
เป็นสำนักเกราะคชสารลำดับที่หกในเจ็ดสำนักใหญ่สินะ ไม่หรอก หากสำนักเกราะคชสารมีราชทินานามพรหมยุทธ์สักคนเกรงว่าจะไม่ใช่แค่ลำดับที่หกนะสิ
เห็นว่าเจ้าสำนักที่ชื่อวุยเหยียนจนแม้เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แต่พลังการป้องกันนั้นยังเหนือกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ซะ
โอ้
วิญญาณยุทธที่สืบทอดจากบรรพบุรุษที่ชื่อแมมมอธเพชรเป็นวิญญาณยุทธพลังการป้องกันสูงที่สุด
เพชร
ลักษณะพิเศษอยู่ที่พละกำลังและการป้องกัน
ใช่ คู่ต่อสู้ก็คือศิษย์สายตรงของสำนักเกราะคชสาร มีสามคนบรรลุระดับสี่สิบ สี่คนที่เหลือใกล้ถึงระดับสี่สิบ
สี่สิบแต่ไม่มีวงแหวนดำนะ
แนะนำให้พวกเจ้าสละสิทธิ์ในสนามนี้
แต่วงแหวนดำมีคนเดียว
แค่รอบคัดเลือกติดหนึ่งในห้าก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แล้ว ไม่เปิดเผยกำลังของตัวเองในช่วงแรกก็ไม่ถือว่าผิดอะไร
มันติดตรงนี้ไงเรายังเผยกำลังไม่ได้ด้วย
ถ้าใจได้เต็มที่นี่
ใส่ไม่ได้
กว่าคนแก้ทางได้
เออแต่ถ้าเลี่ยงการประลองค่าโฆษณาของข้าก็จะ
พี่อย่างฟู่จะเห็นแก่เงินมากเกินไปแล้วนะ ถ้าพวกสัตว์ประหลาดน้อยบาดเจ็บในการประลองสนามนี้ล่ะ การประลองต่อไปก็จะยิ่งรับมือยากท่านรู้บ้างไหมเนี่ย
ทรงเสน่ห์หรูหราน้ำปรุงแสนหอมอาบแล้วสุขภาพดี
ไม่เอองั้น พวกเจ้าก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะ
ยังไง
พระเอกจะยอม
ว่าไง พี่เต้ว่าไง
อืม
สู้ครับ
เออ เออ ว่าแล้วเขาไม่ยอมหรอ
อาจารย์ที่ท่านแนะนำมาพวกเราเข้าใจแต่ที่เราร่วมเข้าประลองไม่ใช่แค่เพื่อชัยชนะแต่เป็นการฝึกฝนตัวเองด้วย
เขาจะได้สู้ด้วยกันหมดปะเนี่ย
จะแกร่งกว่าแล้วถอยแล้วก็ไม่มีทางจะเติบโต
นี่ จะเก่งกว่า
แล้วก็ไม่สมกับเป็นสัตว์ประหลาดน้อยแห่งสื่อไลเคอร์ด้วย ถ้าคิดว่า
สปอนเซอร์
เราควรสู้แบบประนีประนอมโต้ตอบยืดหยุ่น
นึกว่าจะหลุด
เนาะขอให้ได้สู้ก่อนก็ได้ถ้าแพ้จะยอมแพ้ก็
สวยน่ารัก
เวทีนี้อลังการ
เออ
มีกำลังใจดู
สยายปีกมาแล้วบินร่อนมาเชียว
เอาชัยชนะกลับมา
มันมอเพชรเฉยโคตรโหด
สำนักอะไรนะเกาะคชสารเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
เชฟส่งซิกว่ะ
แต่เข้าคชสารหูเหยียนเจิ้นถึงมาได้
ถ้ารู้ว่าคู่ต่อสู้ของเกาะคชสารเป็นใครก็จะเข้าใจ ที่ซารัสเรียกฮูเหยียนเจิ้นมา ก็คงจะเป็นเพราะพวกเขา
เย้มีบงด้วยวะ
เจ้าสำนักเกาะโคชสารนี่โคชสารสวรรค์หูเหยียนเจิ้น
หรือว่าเป็นสำนักวิญญาณยุทธ
คิดว่าใช่นะ ในเจ็ดสำนักใหญ่สำนักหอแก้วหนึ่งในสำนักระดับสูงสนับสนุนราชวงศ์แห่งจักรวรรดิเทียนโตสำนักข้าวเทียนก็สนับสนุนราชวงศ์ชิงหลัวอย่างลับๆตระกูลราชามังกรสายฟ้าวางตัวเป็นกลาง แต่ก็คบกับสี่สำนักระดับล่างและสำนักวิญญาณยุทธ แม้ไม่อยู่ในใต้อำนาจแต่ก็เหมือนกับพี่น้องคลานตามกันมา การที่สำนักได้รับขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินถึงขั้นเทียบชั้นกับสองจักรวรรดิได้ ก็เพราะมีสี่สำนักระดับล่างสนับสนุน
อืม
อืม
โอ้ การประลองยอดวิญญาจารย์ปีนี้ชักน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ เฟิงจื้อเจ้าเคยทายว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์จะเป็นขุมสมบัติแห่งวงการวิญญาจารย์ วันนี้ได้ประลองกับเกราะคชสาร ยังจะชื่นชมอยู่อีกไหม
ทำไมจะไม่ล่ะ ในเมื่อ จุดอ่อนของเกราะคชสารก็ชัดเจนเหมือนกับจุดแข็ง อาศัยความฉลาดของถังซานบวกกับการชี้แนะจากสุดยอดอาจารย์หากว่าโจมตีสุดกำลังชัยชนะก็ไม่น่ามีปัญหา
แต่เขาจะสุดกำลังไหมอ่ะ
พวกเขาคือ
ขอเชิญทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และทีมโรงเรียนเกราะคชสารลงสนาม
พวกเขาคืออะไร ลงไม่ครบเหรอ โอ้โห
หัวหน้าทีมสื่อไหลเคอร์คือใต้มู่ไปรองหัวหน้าถังซานทั้งสองเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ลงสนามรอบคัดเลือกจากข้อมูลเล่นเอาตาพร่าเลยทีเดียวอัคราจารย์วิญญาณทั้งสามถือว่าเป็นหน้าเดิมแต่ระดับยังห่างชั้นกับโรงเรียนเกราะคชสารอยู่บ้างไม่รู้พวกเขาจะเตรียมอะไรมาเสริมกำลังจูจูชิงสมาชิกที่จะลงสนามครั้งแรกวันนี้เป็นปรมาจารย์วิญญาณสายโจมตีว่องไวระดับ สี่สิบเอ็ด วงแหวนเหลืองสองม่วงสองโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีปรมาจารย์ระดับสามทั้งหมดสี่คน นี่มันมากกว่าที่พวกเราคาดการณ์กันไว้ซะอีกนะเนี่ย
แต่ละสนามเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์จะลงสนามสามคนสนามนี้เราลงสนามห้าคนจู่จู่ชิงแทนที่ไท่หลงเสี่ยวอ้าวแทนที่เจี้ยงจู แบบนี้ถึงจะไม่เผยฝีมือเราทั้งหมด และเราก็ยังมีโอกาสที่จะชนะ
อืม
ไม่เลวเป้าหมายชัดเจนดี
นายน้อยทำไมไม่ส่งข้าลงไปสู้ล่ะคู่ต่อสู้ต่างเป็นวิญญาจารย์สายป้องกันและกำลังมีข้าอยู่อย่างน้อยก็ต้านอยู่แนวหน้าได้ความสามารถในการต้านทานของข้าไม่มีปัญหา
เราต้องการสายโจม
การที่ให้จูชิงแทนที่ตำแหน่งของเจ้า เพราะไม่คิดจะงัดข้อกับคู่ต่อสู้ เสี่ยวซาน เจ้าคิดแผนไว้แล้วใช่ไหม
เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างเกราะคชสารจะทุ่มสุดกำลังแล้วหรือยังนะ ไม่รู้ว่าพวกเขาหมอปัญญาและบ้าบินหรือว่าเก่งจริงๆกันแน่
ทีนี้มาดูข้อมูลรายบุคคลของทีมเกราะคชสาร หัวหน้าทีมของเกราะคชสารฮูเหยลี่ ปรมาจารย์สายป้องกันระดับ สี่สิบสาม วงแหวนเหลืองสองม่วงสองมีแววตั้งแต่หนุ่มๆ รอชมฝีมือชั้นเยี่ยมได้เลย
เปลี่ยนความว่างเลี้ยวมันเป็น
มี
ทำไมต้องโปรโมทขนาดนั้น
ปรมาจารย์ระดับสี่สิบเอ็ดสองคน วงแหวนเหลืองสองม่วงสองเช่นกัน ทั้งเจ็ดคนในทีมมีปรมาจารย์วิญญาณถึงสามคน
ไอคนที่มันโดนโปรโมทแบบนี้มันโดนตบอัดมาตลอดเลย
สมชื่อเกราะคชสารเลยจริงๆอัคราจารย์วิญญาณใกล้ระดับสี่สิบ
โดนตบโดนกระตืบตลอดเลย
อีกสี่คน นี่เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีมหนึ่ง
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
คู่ต่อสู้ของพวกเขาต้องระวังหน่อยแล้ว
เออ
แต่คนที่เป็นหัวหน้าที่นั่งอยู่ข้างบนอันนั้นน่ะน่า
ล่ะ ทีม
เออ
กลัว
คชสารใช้วิญญาจารย์สายป้องกันเจ็ดคน
โหดจัดเออ
ใช้เป็นประการที่แข็งแกร่ง วันนี้จะกันคู่ต่อสู้ไม่ให้คว้าชัยชนะได้หรือเปล่านะ
เนาะแล้วมันป้องกันอย่างเดียวก็งงอยู่เนี่ย
เนี่ยคนเนี้ยน่ากลัว
ดูเหมือนที่สื่อไหลเคอร์พบกับเกราะคชสารไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
โอ
หาพรรค้พวกไม่ได้
ตอนจับคู่
ก็ใช้วิธีกดขี่เลย
โกงเหรอ
อืม คนนี้เป็นคนจับคู่ไง เห็นไหมที่มันปาลงพื้น
เจอแต่คนโกงว่ะ เดี๋ยวเจอคนโกงว่ะ
หรือว่ามันรู้อะไรมา
ท่านผู้ชมคะเขาเพิ่งพบความจริงอันน่าทึ่งอย่างหนึ่ง
อะไรล่ะคะ
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้เปลี่ยนเครื่องแบบพวกเขาแล้วล่ะ
อู้
เออ จะประกาศเรื่องนี้ให้รู้
แต่ใครจะรู้โชคของพวกเขาจะหายไปพร้อมกับชุดเครื่องแบบก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ย การประลองในวันนี้ต้องน่าจับตามองแน่นอน
เป็นประเด็นเพื่อ แค่ชุด
ท่านผู้ชมทุกท่านอย่ากระพริบตาใช่นะ
เออ เป็นประเด็นหลายเพียนะ
หัวหน้าทีมเกราะคชสารหูเหยียนลี่ปรมาจารย์วิญญาณสายป้องกันระดับ สี่สิบสาม
หืม
หัวหน้าทีมสื่อไหลเคอร์
คือดูสำรวมแท้
ไต้มู่ไป
เออ
ปรมาจารย์วิญญาณสายโจมตีระดับ สี่สิบสี่
ทำไม อะไร อ๋อหมายถึงว่า
มีแต่คนเชียร์ก็โคชศาสตร์
อ่า
สื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะ
เออ เออ
เออ
สื่อไหลเคอร์สู้สู้
เออ
สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อ
เออ
<laughs>
ไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อไหลเคอร์สู้สู้
สื่อไหลเคอร์สู้สู้
สื่อไหลเคอร์ต้องชนะ
อาจารย์เจ้า
ทั้งสองทีมพร้อมปล่อยวิญญาณยุทธ
ฮะ อะไรเหรอ
เชแมมมอสเด็ก
ค่ะ
เช อลังการงานสร้างอยู่
วิญญาณยุทธแมมมอธเพชร
ออกมาทั้งสวนเลย
เฮ้ยเขาประสานกันได้นี่หว่าลืมไป
ใช่ใช่
เจออันนี้ก่อน
การคัดเลือกรอบสองสนามแรก โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนกรอกโคชสารเริ่มประลองณบัดนี้
ทักษะที่หนึ่ง กำแพงสำริดประการเหล็ก
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า